ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ skin ใหม่ ROV ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเป็น skin ใหม่ของ Marja Shadowgraph นะครับผมหรือก็คือเป็น skin ของ เอช โอ เค นะครับผมซึ่งก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมมาในแบบกิจกรรมลดราคาเนาะก็สูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเหลือแค่ เก้า คูปอง ซึ่งแน่นอนสับผมไม่มีทางอยู่แล้วนะสับ skin แบบนี้นะ ซื้อปกติแล้วเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลย ซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ซึ่งก็ได้ประมาณนี้นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมก็โคตรคุ้มนะสำหรับผม เพราะว่าแค่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมก็โอเคแล้วนะผมสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะผมก็จาก เก้าร้อยสิบ คูปองเหลืออยู่ สามร้อยหกสิบสี่ คูปอง แน่นอนว่าผมก็ต้องการซื้อนะครับผม ยินดีด้วยทีเดียวนอนคุณได้รับ skin Marja Shadowgraph นะผม ซึ่งก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่าเนาะ
In my spare time, I gather inspiration and present it through shadow. Please, take a look.
อืม โคตรอลัง เป็นเป็นก็เป็น skin จีนะ ก็อลังดีแบบ skin นี้สับมาจ้า ส่วนนี้ก็คือ rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้ผมก็ตามภาพนี้เนาะส่วน rune ก็ใช้เป็น rune พวก rate สิบ สปิริตสิบ แล้วก็ stat สิบนะ ก็ความจริงมันสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่ผมอยากห้อยคีย์ไว้เพราะแบบว่าตีธรรมดาบางทีอาจจะติดบ้างแต่ก็ออกเป็นเวทล้วนเลยนะก็แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของ flicker นะผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการบอก rune item พลังแฝงนะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญรับชมกันดีกว่าเนาะไปดูกันเลย
Everything can be material.
เฮ้ย ทีมนู้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วทีมนู้นใครโรมวะ เคนโรมเหรอ เคนโรมซะด้วยวิลินดิสป่า ก็ไม่ได้เจอนานมากตัวทีมกูเป็นฟอร์เรนโรมนะจ๊ะทีมกู ถ้ามันเล่นโหดมันก็โอเค ถ้าถ้ามันเล่นไม่โหดมันก็ตามสภาพนั่นนะ เรามาดูกันดีกว่าในเกมจะเป็นยังไงเนาะตะกี้คือเกือบลืม เกือบลืมเปลี่ยน skin แล้วเมื่อกี้เยโดรแล้วดู skin กูเอาไปทันละ
In the plays performed,
ระวังพุ่มไม้ด้วย
truth and falsehood are easy to discern.
โอ้โห
Yet the obsessions in people's hearts are hard to under
เล่นงี้เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
leaving no regret for the passing waves.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
You haven't seen how life
ระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มไม้ด้วย
stage.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยหรือเปล่านะ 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 บอกไว้ก่อนนะ ไม่เคยเล่นตัวนี้นะ บอกไว้ก่อน ไม่ได้เล่นนานจัด ขอเมมแป๊บหนึ่งนะ พอดีว่าจะทำคลิปเลยต้องเมมสักหน่อยหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรถูกโจมตี
Candlelight dim.
อืม ไปดีครับรออะไรอ่ะ รู้อยู่แล้วว่ามึงต้องมา เพราะงั้นเลยใช้รองเท้ารองเท้าท้าสถานะยังไงล่ะ อื้อหือพอดีว่าพี่ไม่ตายอ่ะน้องโทษที จะเกือบแห้งเหมือนกันนะเมื่อกี้
Perform. How do you know you're not a character in the play?
แล้วดูมาจ้า โอ้โห เด้งเรืออย่างแรง
Cycle of rise and fall.
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Learn form and meaning.
อื้อหือแล้วก็อันตีดีครับปะโดรู้ กะจะรอเซอร์ไพรส์กูอะดิ อะไรเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรเนี่ย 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 นี่คืออะไร ไม่หยุดกับกูเนาะ ไม่หยุดไม่สิ้นไม่คิดน้ำนม เกือบแตก โอ้โหแล้วกูตายว่ามันโอ้โห ไก่ มาดีดิ
In the play performed. Truth and false.
อืม โอ้โห โอ้ นี่คืออะไร อือหือเกือบแล้วกู นี่คืออะไร แล้วกูก็ตีหนีดิรอยเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วมึงจะขนาดนี้นะ กูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่ มาเด็มาเด็ มาเด็ อาวานอพี่เกมอะเหรอ เชียพี่เกม ครั้งเดียวเอาอยู่เลย ไม่พี่เกมได้ยังไงวะเนี่ย เคยเห็นตั้งแต่ฮายาเตะมากับเตียวเซียนแล้ว เฮ้ย เอ็ม วี พี วะเนาะ ได้ยังไงวะเนี่ยเหี้ยทีมกูฟอร์เรนคือ แบบ
Can be material for a play.
ยังสุด
The creation of script never
โอเคกูได้คลิปแล้ว
stops.
แล้วประเด็นคือ ไม่ใช่อะไรนะคือทีมกูก็มีคนเล่น เล่นกากก็คือไอ้ฟอร์เรนเนี่ยแล้วก็มีคนเล่นหัดเล่นก็คือนาคอส ก็ตามสภาพอะแม่งยังชนะได้สุดยอดจริงๆเลยว่ะทีมกู อืม มันสุมันสุ่มเสี่ยงกันขนาดนี้เลยวะเนี่ย ตำนานได้ไหมโอเคครับทุกคนก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Marjaครับผม
The beauty
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Marja นะผม Shadowgraph นะผมก็เท่าที่ลอง
And even a full glass of
เล่นดูก็เป็น skin ที่เรียกว่าอลังอยู่นะสำหรับ skin นี้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันเป็นตัวละครที่เรียกว่า มันก็เป็นตัวละคร meta นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าสองนะมันเป็น skin ทำมาหากินนะ ถ้าสมมุติว่าโดน burst แบบโดนล้วงเยอะยังไงก็ไม่รอดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถหลบ skill ทันได้นะ ก็จะเป็นไปตามที่เห็นนะ ก็คือสามารถฝืนกลับมาได้นะฝืนสู้กลับมาได้นะผมก็นี่คือความสามารถของ Marja นะผมสำหรับใครที่เล่นเป็นก็เป็นตัวละครที่สามารถแบก rank ได้สบายๆเลยเนาะแต่ต้องเป็นกรณีที่ไม่เจออย่างพวกตีมี่หรือแบบพวกอารัมอย่างเบลดัมอะไรนี้ก็ก็จะสู้ยากนิดนึงนะ พวกนี้มันแบบต่อยกด ulti ไปก็ เบลดัมอาจจะแก้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นตีมี่ก็จะค่อนข้างน่ารำคาญตรงกดชุบนะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Marja ครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ